อุ้ย
ไม่เริ่มเลยไม่
จริงหรือไม่ใช่หรือมั่ว
อ่ะก่อนอื่นอยากให้แสดงความยินดีกับพี่ๆเขาก่อนที่วันนี้ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์
อ่า
ก็เอาจริงๆแสดงความยินดีกับพี่จิมมี่กับซีมากๆนะครับเพราะว่าเห็นเพิ่งบอกว่าเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกด้วย จริงๆก็แบบการได้เป็นพรีเซนเตอร์แบบครั้งหนึ่งในชีวิตคือมันแบบเป็น moment ที่ดีมากเนาะ
ใช่
ใช่ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนด้วยนะครับ
ไม่ซึ่งเราอ่ะเห็นเขามาตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มทำงานแรกๆเลย
จริงเพราะว่าเราเล่นไวเบอร์ซ่าด้วยกันเราทำงานด้วยกันตั้งแต่แรกๆเลย
ใช่แล้ว วันนี้ก็ยินดีกับทั้งสองคนมากที่แบบมาอยู่ถึงขั้นเป็นพรีเซนเตอร์ของโออิชิ
ใช
แล้วก็ดีใจ่ด้วยมากๆเลยครับผม
แต่คู่เธอก็ไม่ธรรมดานะ
เขาบอกว่าพิเศษใส่ไข่อะ
อ่า
เพราะคู่เธอนี่มาที่ไหนก็คือแฟนคลับโอ้โห
ถล่มนะ
อารมณ์นะไม่ธรรมดานะ
ก็ถล่มนะ จริงๆนี่ถ้าคานไม่ดีนี่ชั้นสองนี่ถล่มลงมาละ
นี่วันนี้พอพารากอนรู้ว่าอู๋บูมจะมานี่
ยังไง
ต้องตอกเสาเข็มเพิ่มนะ
โอ้
ใช่รับน้ำหนักไม่ไหวเพราะว่าคนเยอะจัดเลยวันนี้
จริง โอ้ไม่รู้จะไปทางไหนต่อเลย
เฮ้ยแต่จริงจริงยกให้ได้นะสำหรับคู่เธอเพราะว่าเราดูในโซ
ขอบคุณครับ
ครับ
เชียลคู่เธอเป็น feel แบบห้างแตกเหมือนกัน
อ่า
เป็นน้องใหม่น้องใหม่น้องใหม่
อุ้ยมันน้องใหม่แต่มัน so hot มากเลย
น้องใหม่หน้าเก่า
น้อง เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวไปทำหน้าใหม่ละ
เลยดิ
เลยเหรอ
เลยเหรอ
ยังไงบ้างแบบรู้สึกยังไงบ้างเพราะว่าเราเนาะแน่ใจแน่นอนว่าแบบแฟนๆ
ทำตัวไม่ถูก จริงทำตัว
เอาจริงรู้สึกดีใจนะ
ใช
ดีใจ่มากๆที่แบบว่า คือเอาจริงๆเราก็ ทำงานอยู่ด้วยกันมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ก็ถึงู
ตอนนี้ ร้สึกว่าจะ 4-5 ปีแล้ว
นี่เวอร์อันนี้พูดมั่วแล้ว
เอาจริงๆ 4-5 ปีเราเพิ่งต่อสัญญาไปแสดงว่าเราหมด5
จริงปะ
ปีไปแล้ว
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวปีที่6นี้กำลังจะเริ่ม
อ่า
แก่แล้วเหมือนกันเนาะ
ใช่
แก่ไปด้วยกันแก่ไปด้วยกัน
แก่ไปด้วยกันเพราะเราเคยสัมภาษณ์ไปแล้วว่าเราจะแก่ไปด้วยกัน
ไปด้วย ใช่ไปด้วยกันไปได้ไกลครับผม
รู้สึกยังไงคุณหนู
รู้สึกว่า
ห้างแตกไงห้างแตก
ตั้งแต่คุณรู้สึกไง
เอาจริงตื่นเต้นแล้วก็ทำตัวไม่ถูกครับเพราะว่าอยู่ด้วยกันกับพี่บูมมานานแล้วก็แบบยังไม่เคยมี
ครับผม
moment นี้
อืม
พอได้มี moment นี้ก็แบบรู้สึกดีใจด้วยแล้วก็ตื่นเต้นด้วยแล้วก็แบบ เราจริงๆก็ยังทำตัวไม่ถูกก็ยังถามพี่บูมอยู่เลยว่าเราควรวางตัวยังไงดีอย่างเงี้ยก็ตอนนี้ก็แบบหัดวางตัวอยู่ครับให้มันแบบ
อืม ใช่
ทำไงเวลาเจอแฟนคลับทำไง
สมมง
สมมติเจอแฟนคลับทำไง
อะไรนะครับ
เขาเก่งนะเดี๋ยวนี้เขาเก่ง
ปกติจะดื้อครับปกติจะดื้อแล้วก็แบบไม่ค่อยสนใจภาพลักษณ์ตัวเองเท่าไหร่
แต่ตอนนี้ก็คือต้องมีการปรับเปลี่ยน
อันนี้สนใจแล้วเหรอ
ใช่ครับ ก็
อ๋อไม่ได้ว่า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 
ตีกันอีกแล้ว ตีกันอีกแล้ว
ดีแล้วเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้อู
แต่จริงๆคู่เธออีกหนึ่งสิ่งที่ฉันรู้สึกว้าวจริงคู่เธอร้องเพลงเพราะ
ครับ อุ้ยขอบคุณ
มาก
อ๋อครับผมครับ
ครับ
ๆยังไงบ้างอะการร้องเพลงเราจริงจังเลยไหมเพราะทั้งคู่ร้องเพลงเพราะจริง
ก็
คือจริงๆเราไม่ใช่คนเลือกเพลงนะเพลงนะหากที่เลือกเรา
จริงครับผมจริงเพราะว่าจริงๆเราแบบนั่งคิดตั้งนานแต่ว่าเราคิดไม่ออกอยู่ที่เพลงมันก็มาหาเราเองเหมือนมีขาเดิน
ใช่ ใช่ บอกว่าช่วยร้องเพลงของฉันได้ไหม
ช่วยร้องเพลงของฉันได้ไหมช่วยร้องเนื้อเพลงของฉันออกอากาศออกสื่อได้ไหม
อ่า อ่าใช่
ตอนนี้หน้าตาทุกคนดูไม่เชื่อ
แสดงว่า เชื่อไหมแต่ฉันไปฟังกับหูแล้วไงฉันเลยบอกว่าเธอสองคนร้องเพลงเพราะมาก
อ่า จริงคุณนะ
จริงคุณนะ
เออ
ถูกต้อง
นี่แหละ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 
นี่แหละ
แสดงว่าผลตอบรับดีอย่างนี้จะมีเพลงออกมาให้แฟนๆได้
อุ้ย เลยเหรอ เอาจริงก็
เอาจริงก็ขอพี่ถาอยู่ว่าไม่ใช่
ใช่ครับก็ถ้าพี่ถาดูคลิปนี้นะครับก็อูบูมร้องเพลงได้อีกเยอะๆเลยครับผมเราชอบร้องเพลงกันมากๆเลย
ใช่ครับผม ใช่เอาให้พี่บูมเต้นด้วยก็ได้ครับพี่บูมเต้นเก่ง
ใช่ผมเป็น main dance อยู่แล้ว
จะมาโชว์ step เป็นตรงนี้เลยก็ได้
ว่าเลยก็เอ้ยเบาหน่อยเบา
แล้วจริงๆเราก็มีซีรีส์ด้วยถูกไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้กำลังใช่ครับกำลังถ่ายสายรหัสเทวดาอยู่ครับ
ใช่ครับ ใช่แล้วครับผม
เป็นยังไงบ้าง
รับบทเป็นเกล้าอันนี้เป็น
รับบทเป็นวาลิสครับผม
ชื่อเต็มเป็นวาริชี
แล้วชื่อเต็มอ่ะ
เกลา
แต่เรื่องนี้ใครต้องยอมใครอะไรยังไงกันอีกเนี่ย
เรื่องนี้เป็น
เออ
คร่าวๆว่าไม่ยอมกัน
เออ
ใช่ครับ
ไม่ยอมกันเพราะว่าแบบด้วยความที่แบบ VR มันยังเป็นเด็กมหาลัยอยู่แต่ว่าอันนี้พี่นิวเขาจะให้มันดูโตขึ้นแล้วก็จะเป็น character จะแบบมันแรงทั้งคู่อะครับมันแรงทั้งคู่แบบใส่กันทั้งคู่อย่างเงี้ยคร่าวๆแล้วกันเดี๋ยวหลุด spoil ไม่เอา ใช่ไหม
จริงเอ้ยแต่ไม่จริงนะที่คุณเล่าอันนี้สามารถแก้ได้เลยปะ
อ่ะลองแก้ดู
คือตัวละครบูมอ่ะเป็นตัวละครที่แปลกใหม่มากสำหรับบูมเพราะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างพูดเยอะนะเรื่องนี้ได้พูดเยอะแล้วคือถ้าใครตัดซีนมานี่คือเป็นซีนพูดแล้ว
อ๋อ จริงเพราะว่า VR นี่นั่งน้ำลายบูดไปหลายทีเลย
เพื่อนแย่งพูด
เนี่ยคนแย่งพูดของบูมเลยเขาแย่งพูดหมดเลยแต่เรื่องนี้วาลิสจะได้พูดแล้วแล้วจะโชว์แล้วว่าความเป็นผู้ใหญ่เป็นยังไง
เออเออ เออ
จริงแต่ว่าไม่มีก้าวอยู่ในซีนนะผม
เข้าไปในบูม
ไม่ได้ต้องได้พูดเหมือนกัน
อ่ะโอเคเวลาเหลือน้อยแล้วถ้างั้นอยากให้พูดถึงแฟนๆหน่อยแฟนๆที่แบบเฮ้ย support เราจนแบบมาวันเนี้ย
ครับผม
ความสำเร็จมากๆเลย
ว้า อยากขอบคุณนะครับอยากขอบคุณทุกคนเลยทั้งแฟนคลับอู๋ด้วยแฟนคลับบูมด้วยหรือว่าแฟนคลับทั้งเราทั้งสองคนหรือว่าทุกๆคนนะในเรื่อง VR ด้วยก็อยากขอบคุณทุกๆคนมากที่ทำให้เราแบบ
ใช่ นะครับ พวกเราสองคน ใช่ใช่ใช่
เขาเรียกว่าไงอ่ะมาอยู่จุดนี้ได้ใช่
มาอยู่จุดนี้ได้แล้วก็มาแบบทำให้แบบเอาจริงขอบคุณเรื่อง VR ด้วยนะที่ทำให้ทุกคนเห็นเราจริงๆถ้าไม่ได้เล่นซีรีส์เรื่อง VR ก็ไม่รู้ว่าเราจะแบบอยู่จุดนี้ได้หรือเปล่า
ใช่แล้วอยากขอบคุณทุกคนที่ช่วยกัน support นะครับผม
ใช่ขอบคุณ
เราสัญญาเลยว่าหลังจากนี้เราตั้งใจทำผลงานทุกผลงานให้ดีที่สุดเลยครับผม
ใช่ครับผมจริงๆก็จริงๆเราตั้งใจมาตลอดอยู่แล้วครับแต่ว่าพอมาอยู่จุดนี้รู้สึกว่าต้องมีความตั้งใจมากขึ้นไปอีกครับผมเพราะว่าแบบพอมันดีมาแล้วเราไม่อยากทำให้
อ่า
ภาพแบบสิ่งที่เราทำมันตกเราอยากทำให้มันดีกว่าเดิมด้วย
อ่า
แล้วก็แบบเราจริงๆเราให้เกียรติการและให้เกียรติหน้าที่การงานของเราให้เกียรติสิ่งที่เราทำมากอย่างเงี้ยเราก็จะทำให้มันออกมาให้มันดีที่สุดใช่ครับ
เฮ้ยภูมิใจอะฟังแล้วแบบ
ภูมิใจเหมือนกัน
อย่าร้องไห้อีกนะ
ยอดมากเอ้ย
เฮ้ย
ไม่ลองครับอันนี้แค่
อันนี้มีเวลา3กี่นาทีครับเดี๋ยวพี่บูมจะร้องไห้มา10นาทีแล้วก็พูดอีก10นาทีนะฮะ
ไม่ลองครับวันนี้ไม่ลองวันนี้ไม่ลองแล้ววันนี้ไม่ลองแล้วครับ
ทุกคนหลายคน อ๋อ
ใช่แล้ว
แต่ถ้าเดี๋ยวอันนี้แค่มาร่วมงานนะแต่ถ้าได้พรีเซนเตอร์นี่ยืนร้องไห้แล้วอยู่บน
อ่า
เดี๋ยวรอดูนะทุกคนรอติดแฮชแท็กแล้วกันแล้วได้ดูว่าได้ดู
เวทีแล้ว
ถ้าอยากเห็นบูมร้องไห้บนเวทีก็
ก็ขอเป็นพรีเซนเตอร์
โอเค
ขอบคุณลูกค้าทุกคนด้วยครับผม
insert ลูก insert
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้เป็นรูปใช่ไหมฮะ
ได้ไหมครับได้ไหมฮะ อูมองกล้องเดียวกันนะครับ
กล้องไหนฮะ
โอเค
งั้นเราเรียงจากทางนี้ไหม
อ่ะเดี๋ยวอย่างนี้นะ
ไอ้นี่เลย
อยู่ข้างหน้าหน่อยครับขอบคุณครับ
ซ้อมละซ้อมละ
ร้องไห้
เฮ้ยอีกแล้ว
โอ้ยเชี่ยวชิ
โอเค
ลูกค้าอยู่ไหนฮะ
รถอะไรดีอะ
ได้ทุกรสเลยฮะ
ขอโทษนะคะเชิญเลยค่ะ
เฮ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ